พรากไป หาเพียงรอยอาลัย ไม่มี สายน้ำยามเพ็ญ ก่อนเคยได้เป็นสักขี ยินแผ่วแววเสียงนาที คล้ายเสียงเสียดสีที่เย้ยดวงใจ โอ้คำอธิษฐานเหมือนบ่วงมารมารับเอาคำสาบานข้าไป มนต์มารร้ายยิ่งรักจริงสลายตั้งปณิธานวอนไหว รักแห่งดวงใจ จงพบกันเธอ
โรงพยาบาล IDL ดึงหน้าลึกถึงชั้น SMAS โดยศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทาง
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้มีเรื่องมาฝากสักประมาณเรื่องสองเรื่องครับ กับเรื่องงานบุญที่ตีเคยพูดไปนะครับ ที่ว่า พระป่าของพี่เด่นพี่เอกเนาะ นะฮะตอนนี้โปสเตอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวตีจะโพสต์ให้นะครับ แล้วก็หากทางสายไหนพี่ๆน้องๆคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนก็อยากจะไปร่วมก็ที่จะไป เราก็ไปทำกองไปร่วมกันได้เลยเหมือนที่งานวัดเขาสะพงนะฮะ
แววยิน แต่เสียง น้ำหลากมาเสมือนยิ่งพาน้ำตา ข้าลัง
สวัสดีน้องไอซ์ลูก
อารารักเอ่ยรักเคยฝากฝัง
ดูไบเป็นยังไงบ้าง คิดถึงจังเลย
ท่ามกลาง ฟ้าเดือนสะพรั่ง
ให้คะแนนป้าหน่อยไปร้องเพลงป้าร้องเพลง
อ้างว้างในคืนเดือนเพ็ญ
นี้เป็นยังไงบ้างทาราระทม
รูปรอยปางหลัง ฝังฝากใจมาไร้ความจริงทิ้งให้ลำเค็ญ มองเดือนครั้งใดมองใจไม่เว้น ค่ำคืนรักเคยเชยเช่นแสงแห่งเดือนเพ็ญ เชยฟ้า ราตรี รักจากพรากไป หาเพียงรอยอาลัย ไม่มี สายน้ำยามเพ็ญ
สวัสดีน้องแบงค์อภิวัตรด้วยฮะ
ได้เป็นสักขี ย แผ่วแววเสียงนาที
เดี๋ยวบอกอีกทีนะมอง
หลายเสียงเสียดสีที่เอ่ยดวงใจ
ขอบคุณพี่เบียร์ครับ
โอ้คำอธิษฐานเหมือนบ่วงมารมารับเอาคำสาบานข้าไป มนมารร้ายยิ่งรักจริงสลายตั้งปณิธานวอนไหว รักแห่งดวงใจ จงพบกันเถิด รักจากพรากไป หาเพียงรอยอาลัย ไม่มี สายน้ำยามเพ็ญ ก่อนเคยได้เป็นสักขี ยินแผ่วแววเสียงนาที หลายเสียงเสียสีที่เอ่ยดวงใจ โอ้คำอธิษฐานเหมือนบ่วงมารมารับเอาคำสาบานข้าไป มนมารร้ายยิ่งรักจริงสลาย ตั้งปณิธานวอนว่า รักแห่งดวงใจ จงพบกันเถิด
รีเจได้เลย
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วแม่ แม่
ดวงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้า มีเวลาให้คนเราอีกมากมาย ไม่ต้องบอก จะบอกว่าไม่ต้องถามว่าทำไมขาวนะครับ ฟิลเตอร์ ไม่ต้องถามว่าทำไมถึงขาว สวัสดีน้องคริสนะครับ เดี๋ยวร้องให้ฟังสดๆอีกรอบหนึ่งสำหรับธาราระทม มีใครอยากฟังไหมครับถ้าอยากฟังก็เม้นหัวใจมาให้หน่อยนะครับ ใครอยากฟังเม้นหัวใจมาให้ตีหน่อยได้ไหม ถ้าใครอยากฟังนะฮะเม้นหัวใจมาให้ตีหน่อยได้ไหม ใน TikTok ตีก็กำลังจะเริ่มไลฟ์นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังไม่รู้ว่าวันนี้จะจีอีกหรือเปล่า อาจารย์น้องไหนว้ายคิดถึงคิดเหรอหมายถึงอาจารย์ไนท์นะคิดถึงคิดใช่ไหมไม่ได้คิดถึงป้านะสวัสดีน้องคริสด้วยนะครับ ไม่ได้มีโอกาสเจอกันเลย หนูคุยกับเขารู้เรื่องไหมล่ะคิด ถ้าหนูคุยกับเขารู้เรื่อง หนูก็คุยกับเขาเลยสำหรับพี่พี่ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าพี่แค่รู้สึกว่าโอเค เราก็ไม่ได้ไม่เชื่อ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเขาอะไรเงี้ย สวัสดีเพื่อนหนึ่งด้วยนะครับ ทุกคนนะลองเข้าไปฟังใน TikTok ให้หน่อยครับว่าระบบเสียงใน TikTok อ่ะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
จ๋าแม่จ๋าแม่
ครับมีคนคอมเมนต์บอกว่า <coughs> หนูใช้พลังขึ้นเต่า แป๊บหนึ่งโอเค พลังขึ้นเต่ายังน่าเข้าฟังเราเข้าใจกว่าพลังเชื่อมจิตนะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเดี๋ยวทัวร์ลงปะ <coughs> ระบบเสียงโอเค มีจีมีอะไรบอกด้วยนะครับใน TikTok กี้อยากกินแคบหมู สวัสดีในแอปฟ้า118ท่าน แล้วก็สวัสดี190 221ท่านใน TikTok ด้วยนะครับ ระบบเสียงเป็นยังไงบอกกันด้วยนะอ่ะมาลองเทสหนึ่งผลงานเพลงสิน้องคิดฟังปาร้องเพลงตรงนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งไป เจษฎากรจองคำสิงอันนั้นเปอร์ปะเนี่ยชอปเปอร์ปะเนี่ยน้องเปอร์เปล่าน้องเปอร์ที่เจอกันงานที่เจอคิดถึงค่ะครับ เช่นกันลูกกับผลงานเพลงนี้ฮะ โอ้เอฟเฟกต์ล้นไป ระบบเสียงระบบไมค์อะไรเงี้ยแบบ peak ไปแตกไปอะไรเงี้ยบอกตีด้วยนะครับ ชอปเปอร์เองค่ะโอเคครับ สวัสดีพี่ต้อมครับ
แววยินแต่เสียง น้ำหลากมาเสมือนยิ่งพาน้ำตา ข้าลัง ทารารักเอ่ยรักเคยฝากฝัง ท่ามกลางฟ้าเดือนสะพรั่งรักกลับอ้างว้างในคืนเดือนเพ็ญ
น้องภูมินขอเพลงอะไรฮะ
รูปรอยปางหลัง ฟังฝากใจเมื่อไรความจริงทิ้งให้ลำเค็ญ มองเดือนครั้งใดมองใจไม่เว้นค่ำคืนรักเคยเชยเช่นแสงแห่งเดือนเพ็ญ เชยฟ้า ราตรี รักจากพรากไป หาเพียงรอยอะไร ไม่มี สายน้ำยามเพ็ญ ก่อนเคยได้เป็นสักขี ยินแผ่วแววเสียงนาทีคล้ายเสียงเสียสีที่เอ่ยดวงใจ โทษคำอธิษฐานเหมือนบ่วงมารมารับเอาคำสาบานข้าไป มนมารร้ายยิ่งรักจริงสลาย ตั้งปณิธานวอนวายรักแห่งดวงใจ จงพบกันเถิด
ตีซีได้บ่อยตอมเอ๊ะทำไมมันเสียงใหม่มันเป็นแบบนี้วะ โยโยชื่อ ชื่อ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 เฮ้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 
รักจากพรากไป หาเพียงรอยอะไร ไม่มี สายน้ำยามเพ็ญ ก่อนเคยได้เป็นสักขี ยินแผ่วแววเสียงนาทีคล้ายเสียงเสียดสีที่เอ่ยดวงใจใจสารภาพได้ครับ โทษคำอธิษฐาน เหมือนบ่วงมารมารับเอาคำสาบานข้าไป มนมารร้ายยิ่งรักจริงสลาย ตั้งปณิธานวอนไหวรักแห่งดวงใจ จงพบกันเถิด ขอบคุณครับ ผิดพลาดไงขอไปด้วยเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนไมค์แป๊บนึงนะ เดี๋ยวบอกมันให้แม่ โอเคอันนี้ไม่วูบวาบละ เปลี่ยนมาเป็น KSM SM58 ไม่ใช่ K สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยสวัสดีน้องนัทด้วยนะครับผมใน TikTok ด้วยนะฮะแล้วก็สวัสดีทุกท่านทุกคนใน Facebook ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะฮะเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ก็ ขอคุยกันหน่อยแล้วกันนะฮะสตรีมมีงานบุญมาฝากนะครับผมสำหรับผ้าป่านะครับผม ผ้าป่าของพี่ เอกพี่เด่นนะฮะพี่เด่นกับพี่เอกสระบุรีนะครับผม พี่เด่นพี่เอกร้าน ส้มตำคุณเอกนะครับผมแก ให้เราเป็นประธานฝ่ายสายหนึ่งนะครับผม แล้วตีก็นะครับรับปากนะครับตบปากรับคำมาแล้วนะครับก็อยากจะเอาบุญมาฝากทุกท่านทุกคน นะครับหากใครอยากร่วมบุญนะครับเข้ากับกองบุญนะครับบัญชีบุญบ้านเรานะครับใครจำได้ก็ตามบัญชีกสิกรนั้นเลยแต่ว่าถ้าใครตั้งใจว่าจะไป ชมคอนเสิร์ตอยู่แล้วจะไปถวายพระป่าด้วยกันนะครับผมก็ นะครับทำกองทำอะไรมาได้เลยนะครับผมแล้วก็ไปถวายพร้อมๆกันในวันนั้นนะครับอนุโมทนาบุญล่วงหน้านะครับผมอยากให้ทุกคนนะฮะไปร่วมบุญกันเยอะๆนะครับมีหมู่ก็บอกหมู่นะครับตั้งกองกันไปเองก็ได้นะครับผมไปเฮ็ดบุญน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวตีจะบอกอีกทีว่าวันที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวโพสต์โปสเตอร์ให้สวัสดีน้องต้าด้วยนะครับ สวัสดี228คนท่าน228 user ใน TikTok ด้วยนะฮะ ตอนเนี้ยตีอยากร้องเพลงนี้แต่ว่าตีไม่แม่นทำนองเลยอะคืนนี้พี่ติดเวร เอ้ยไม่ใช่ทหารพิการรัก
โอ้โยโยโย ทหารพิการรักครับทุกคน สวัสดีน้องพิมพ์ครับ สวัสดีน้องพิมพ์นะครับ โอ้ยแบตได้ 16% โอเคเอ้ยว่าได้หน่อยแท้ อันนี้ดอก เอา เปิดเพลง ทหารพิการรักใช่ไหม เดี๋ยวฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอนะ กินเลยกินเลย ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ อยากให้พี่ตีร้องเพลงสายันสัญญาของพ่อสายันและกับยอดรักสลักใจเดี๋ยวลองดูให้นะครับ <coughs> สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ น้องเต้ คุณครูต้น อะไรอ่ะโอเคติดตามกลับก่อนอ๋อพี่ต้นโอ้สวัสดีครับโอ้ย ลูกโปะไฟเนาะ อวยพรน้องเพนครับได้ครับ ได้ลูกเดี๋ยวป้าจัดให้ ขอเพลงใจสารภาพหน่อย ทุกคนนะฮะ ที่ผ่านมาสำหรับเพลงทาราละทมที่ไปออกรายการThe Golden Song มาก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำติชมจากแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆคนเลยแต่ที่อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าอย่าทำแบบที่เขาทำกันนะฮะอย่าเอาตีไปเปรียบเทียบกับใครแล้วก็อย่าไปคอมเมนต์ ในเพจของคนอื่นที่มันไม่ควรจะคอมเมนต์เพราะว่าไม่งั้น แทนที่เราจะมีคนรักเราจะมีคนเกลียดเพิ่มนะครับ เนาะเราอยู่ของเราแบบนี้ตีเคยบอกตลอดแล้วเนาะอย่าทำแบบนั้นนะฮะ เพราะว่าจะไม่มีใครอยากทำงานกับศิลปินที่คุณรักเนาะนะฮะ โลกยังมีผู้ชายแบบอ้าย ได้ครับ เดี๋ยวเอาทหารพิการรักถือว่าซ้อมแล้วกันนะสำหรับผลงานเพลงนี้นะครับผม โอ้ขอบคุณของขวัญด้วยฮะ ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ ทหารพิการรัก สักครู่นะฮะ สวัสดีพี่เปิ้ลด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะไม่มีผลดีใช่ครับไม่ได้มีผลดีกับคนที่เรารักเลยถูกต้องครับ ใช้อันไหนดีวะ ดนตรีเร่งกูมาก ดนตรีเร่งเกิน อันนี้ได้อยู่ช้ากว่าหน่อยนึง เดี๋ยวดูนี่กัน ดีกว่าไหม ฮะ อันนี้ของพ่อสอนเพชร เอาไปแล้ว ขอโทษที แต่ว่ามันไม่คุ้นชินดนตรีนี้เลยอันนี้น่าจะโอเคกว่า อันนี้ล่ะ อันนี้ของพ่อสอน เปลืองน้ำเปลืองนม ใจร้าวระบมเกินกว่า จะพยา บาล สวัสดีพี่เอกด้วยนะครับบอกบุญไปแล้วพี่ นานเท่าไหร่ก็รอใครอ่ะ ฮะ โอ้ยเบาเสียงก่อน อันนี้น้องเต้ยลองเนี่ย ฟังน้องเต้ยหน่อยก็ได้กัน โอ้ยเพราะจัง สวัสดี
ฉัน
อาจารย์เต้โคราชของแท้
เองต้องถูกยาเธอกีดกัน เพราะตัวฉันมันพิการอย่างนี้
ดนตรีมันส่งด้วยไงแล้วมันทำให้เต้ยมีจังหวะได้ขยี้
ไปรบกลับมาแขนขาไม่ดี
โอ้ย
เพราะเป็นหน้าที่ชาติชาย
พอจัง
อย่างฉัน แล้วเธอต้องกลับ
แล้วเธอต้องกลับพบความ
พบความ อับอา
อับอาย
ย
ฉันมีร่างกายไม่เหมือน
ฉันมีร่างกายไม่เหมือนก่อน
ก่อน
นั้น
นั้น
เธอเหมือนนางฟ้าสวยผ่องพรรณ
อุ้ยร้องดีจัง
เป็นนางพยาบาล
มีติดสตริงนิดๆนะ
ที่งาม
แต่ก็เป็นเอกลักษณ์ของเต้ยแหละ
และใจ
โอ้ยร้องดีจัง
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
อุ้ยอารมณ์เพลง
นี่คือคำขอร้องของคนไข้
อารมณ์เพลงจัดมาก
ถึงเราจะเคยรักกันเพียงใด ฉันก็คงไม่ให้
โอ้ร้องแบบนี้ตายได้เลยนะ
ความ สุขสม
ตายหมายถึงว่า หัวใจนี่เกือบตายได้เลยนะ
ขอ เธอจงปล่อย
แม่ร้องแบบน่าสงสารมากคือแบบ
ฉันไว้ ห่างตา
อารมณ์คือรักเขาอ่ะเนี่ย ในอัน reaction นะอันนี้
เห็น เธอยิ่งพา
เดี๋ยว
หัวใจ
ฟังก่อนเดี๋ยวตีมา reaction ให้ฟัง
คืนคม ฉันนี้อยู่ไปเปลืองน้ำเปลืองนม ใจร้าวระบม เกินกว่า จะพยา บา
สูเอาลงจังไหนล่ะบัดที่เนี่ย แม่นไป เดี๋ยวออกยังไงล่ะ ช่วยปิด ผมออกจากไลฟ์หน่อยได้ไหมฮะ สวัสดีครับใครอ่ะ ผมไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าผม อันนี้อยู่ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ ออกยังไงวะ
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
โอเคขอบคุณมากที่กดออกให้
นี่คือคำขอร้อง
แล้วส่งคำขอมาอย่าง
ของคนไทย
งงมาก
แม้เราจะเคยรักกันเพียงใด
สวัสดีว้าว
ฉันก็คงไม่ ให้ความสุขสม
31นี้ 31นี้ พี่ตีมาไหมโพธารามพี่ก็อยู่โพธารามนะ
ขอเธอจงปล่อยฉันไว้ ห่างตา เห็นเธอยิ่งพาหัวใจคืนคม
อุ้ย
ฉันนี้อยู่ไปเปลืองน้ำเปลืองนม
สวยจังลูกนี้
ใจ
ที่เป็นคนชอบเสียงเต้ยอยู่แล้วครับ
ร้าวระบม
ชอบเนื้อเสียงเต้ยมันเป็นเสียง
เกินกว่า จะพยา
ทุ้มนุ่มหล่อ สวัสดีพี่ต้อยนะครับ
บา ล
สวัสดีคุณไต่สีมานี่เด้งครับอ่ะมา reaction กันให้ฟัง นะฮะสำหรับผลงานเพลงที่เต้ยร้องเมื่อสักครู่นี้นะฮะในความรู้สึกตีเนาะด้วยความว่าดนตรีมันส่งให้เต้ยมีจังหวะมีโอกาสได้เล่นแล้วเต้ยก็เลยตีความประมาณว่า รักมาก แต่ อย่าไปกับผมเถอะ ผมมันไม่เหมือนเดิมแล้วผมมันก็แค่คนพิการคนหนึ่งอะไรเงี้ยนี่คือการสำหรับผมนะที่ผมฟังน้องถ่ายทอดออกมานี่ความรู้สึกผมอันนี้มันเป็นความรู้สึก ของตีนะแต่คนอื่นจะตีความยังไงตีไม่รู้แต่สำหรับตีรู้สึกว่า ตีฟังเต้ยแล้วตีรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้คือแบบโคตรน่าสงสารอะ คือรักมาก รัก แต่อย่าอยู่กับผมเถอะ ผมมันก็แค่ทหารพิการคนหนึ่งอะ อยู่ไปก็คุณก็ต้องมานั่งปัวขาวปัวยาเลี้ยงดูอีกลำบากอีก อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ คือรักแต่อยากให้เขาไปมีชีวิตที่ดีกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยออกมาร้องมาแบบ ในใจลึกๆคืออยากให้เขาอยู่กับเราแหละอยากอยู่แต่ว่า ถ้าเขาอยู่ เขาก็ต้องลำบาก เราไม่อยากให้คนที่เรารักมาลำบากกับ คนพิการคนหนึ่งขาก็ไม่มีแขนขาไม่มี ถูกตัดหมด ดูอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ นะ <coughs> ฉันเองต้องถูก ญาติเธอกีดกัน เพราะตัวฉันมันพิการอย่างนี้ ไปรบกลับมาแขนขาไม่มี อะไรต่อวะ เพราะเป็นหน้าที่ ชาติชาย อย่างฉัน อะไรต่อ แล้วเธอต้องปล่อยฉันไว้ห่างตานั่นแหละประมาณนั้นคือเนื้อเพลงมันก็คือแบบประมาณว่า ผม ไปทำหน้าที่กลับมาแล้วผมมันเป็นแบบนี้ไม่ต้องอยู่กับผมดีกว่าอะไรเงี้ย พี่ตีครับอยากซื้อเครื่องดื่มกระทิงแดงมาอีกแล้ว ใครก็ได้ซื้อกระทิงแดงส่งมาให้แกหน่อยสิ เอากระทิงแดงหรือ M100 หรือจะเอาลิโพ คาราบาวไหม มันแปลว่ารักหน่อยค่ะเดี๋ยวออยร้องเพลงปิดเลยมันแปลว่ารักนะฮะ สวัสดี150ท่านนะขอบคุณของขวัญด้วยโอ้ยขอบคุณหัวใจ 18,000 หัวใจที่กดให้นะฮะเคาะ รัวๆเคาะรัวๆเคาะรัวๆเคาะรัวๆอะไรอ่ะน้องพิมพ์หัวเราะอะไรหัวเราะอะไรปาคะหัวเราะอะไรพี่ตีคะอ๋อหัวเราะกระทิงแดงเหรอ <coughs> ใช่ ฉีดยาให้ฉันตาย ไปเถิดหมอ นี่เป็นคำขอร้องของคนไข้ รักรักขอบคุณครับโอเคไปฟังเพลงหน่อยก็แล้วกันพูดไปคุยไปนะฮะร้องบ้างฟังบ้างนะฮะอาจจะไม่ได้ร้องตลอดนะฮะ ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่กำลังจะเดินทางมารอ